Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Strinova นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว TPS เดินยิงนะ แต่จุดเด่นของเกมนี้คือการพับตัวเป็นกระดาษนะท่านผู้ชมนะเออเวลาเราโดนยิงโดนอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะอ่าพับตัวเป็นกระดาษได้นะได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ล่อนตัวได้นะครับ เอออ่าลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะ ตอนนี้มันก็เปิดอ่าในส่วนของอ่า test นะครับเปิด test ในส่วนของ Steam นะท่านผู้ชมนะอยู่นะตอนนี้นะครับแต่มีเวอร์ชันมือถือด้วยนะนี่มันเป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับคนดู มาเว้ยมาเว้ยนี่จุดเด่นของเกมนี้คือนี่แม้พับตัวเป็นกระดาษได้วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บกด E นะครับนี่ พับตัวเป็นกระดาษเพื่อแบบปีนป่ายได้นะ แล้วก็กระโดดหลบคู่ต่อสู้กดคู่ต่อสู้อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะกดที่ต่อไปก็เป็นการล่อนนะครับคอยดูนะเฮ้ยอย่าฟับฟับกด control นะครับนี่ <laughs> นี่กด E ปีนขึ้นไปครับสวย สวยพี่สวยพี่ นี่มาแล้วนะจ๊บโอ้โหเอาจ้าดว่ะคนดู กดรื่นกดรื่นบอกเลยว่าเกมนี้สนุกจัดเลยนะคนดูผมพูดเลยนะครับผมเคยอ่าลองเล่นไปแล้วรอบนึงนะท่านผู้ชมนะสมัยก่อนนะครับตอนที่มันเปิด test นะ เออตอนนี้ผมก็มาเล่นอีกรอบนะครับท่านผู้ชมโมหมูเด้งหมูเด้งโคตรตึง อ่านี่อ่านี่เห็นไหมพับตัวได้นี่เป็นกระดาษสองมิติโคตรเท่ โอเคฟับฟับโอเคมาตรงนี้ครับ
很少听到你的夸奖。
ไปย่อ นี่มันเปิดให้เล่นนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เปิดอ่าเปิดเซิร์ฟ test นะท่านผู้ชมเซิร์ฟจีนก็มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ นี่กด control เป็นกระดาษลอยล่องลงมาปุ้ง โอเค ปั๊บเนี่ยอ้าวเรื่องจะจัดคนเนอ ไปเลยจับนี่ หลบ หลบตัวได้ด้วยนะคุณดูนะ ไปเว้ยไปเว้ย โอเคกดเลขหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นปืนนะครับคนดู มาว่ะ นี่ลากหัวโนตึงครับคนดู สวยครับเก็บสอง ตึงเปียนี่มันเป็นในส่วนของอ่าทดสอบเล่นกันอยู่นะท่านผู้ชมนะเลขสามสวิตช์เป็นระเบิดนะครับโอเค เดี๋ยวระเบิดไปครับฟู สวย อย่างเหงาอันนี้เป็นแบบทดสอบอยู่นะท่านผู้ชมนะอาวุธก็จะมีหนึ่งสองสามสี่นะท่านผู้ชมนะเออ เอาเรื่องจะจัด มาว่ะทีนี้ยังไงต่อเหรอ โอเคไปจุดนี้ต่อไปครับกดชิปก็ได้นะครับมันก็จะเข้า scope อย่างนี้นะยิงแม่นขึ้นอยู่ หรือกดคลิกขวาก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกนะท่านผู้ชมนะวิ่งมันจะวิ่งเองอัตโนมัติวิ่งไวนะท่านผู้ชมนะ โอเคกดปุ่ม Q ชุงเพื่อสแกนนะครับว่าศัตรูมีเท่าไหร่ อ่าแต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะ defeat account เอ้ย defeat สวย สวยโอ้โหโคตรตึงอ่ะ ไปจ้า หยออุ้ย ลากหัวนูตึงครับสวย ลากหัวนูตึงครับสวย อ้าวเรื่องจะจัดเลยอ่ะแพ้ อุ้ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้ให้ใช้ skill โยนไปก่อนสวยแล้วกด X นี่ โอเค วางเป็นแนวครับหลบไป สวย ไป วู้ฮู้นี่อันนี้มันเป็นการแบบว่า tutorial เฉยๆนะท่านผู้ชมนะ easy skip เลยครับอันนี้ โอเค นี่ได้ได้การ์ดตัวละครมาแล้วนะ ตั้งชื่อนะครับ นี่ต้องชื่อบิ๊กโคกอยู่แล้วบิ๊กโคกโนหนึ่ง confirm eliminated สวยครับ ไปเลยจับ skip play training โอเค นี่ทีมนะครับ ไปเลยจ้า นี่ได้เล่นจริงๆนะนะคนดู เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดคนดูนะ ไปลุยดิเราที่นี่ โอ้เราได้เล่นเป็นตัวแมวตัวนี้ด้วยโอ้โหน้องน่ารักจัดเลยอ่ะ นี่ยืนถ่ายรูปชิวๆก่อนนะคนดูนะ เย้ดูดิ สวยนะเนี่ยเราเนี่ยน้อง กด shift ได้นะคนดู shift เล็งใกล้ๆมา <laughs> อุ้ย ลากหัวโนตึงสวยแตกนะหนึ่ง แตกละสองพี่มารี เอ้ยอย่างกับเอ็กช็อตเอ็กตึง นี่แน่ นี่กดหนีกด control ระหว่าง reload กระสุนได้ก็หลบนะครับ แตกสามสวยพี่มารี แตกสี่ เออเอาว่ะเอาว่ะ แตกห้า เอ้ย แตกหกโอ้โหแตกเจ็ดแตกแปดโอ้โหพี่มารีสิบ kill แตกสิบนี่ว่าคนดูตึงจัดเออสนุกอยู่นะคนดูเกมนี้บอกเลยเอาดิ เอาดิครับมาดิครับอุ้ย เอาดิครับแตกละหนึ่ง สวยสวยโคตรคิวโคตรตรึงเอาดิเอาดิ สวยสวยโอ้โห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  เอาเรื่องจัดนี่แน่ มาดิมาดิมาดิ กด shift นะคนดูนะ ว้าแตก อันนี้มันเป็น team deathmatch จริงๆมันมีให้เล่นเหมือนแบบอ่าแนวนั่นด้วยนะแนววางระเบิดก็มีนะครับ domination สวย โอ้โห ชนะแล้วหรอพี่ ไวเกินปุยมุ้ยเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะตึงจ้าตึงจริงว่ะเฮ้ย สวยเลยจับ มาคนดู ไปต่อไม่รอแล้วนะ next level โอ้เรา เอ็ม วี พี ว่ะคนดูสิบหกตายหนึ่งเออ โคตรีโคตรอันตรายเลยอ่ะ ติวเดียวติวติวติวเดียวติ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 ว เย้โอ้อันนี้การ์ดอะไรเอ่ย เฮ้ยอะไรอ่ะน้องมันคืออะไรอ่ะให้การ์ดอะไรอ่ะ ของขวัญเหรอโอ้สวยครับพี่นี่เป็นแบบว่า login รายวันอะไรพวกนี้นะขอบคุณนะฮะ สวยๆไปเลยจับโอเคอะไรมาใหม่นี่ อ๋อรับของรายวันนะครับเครมโบเดียก่อนเครมอ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อรับของรายวันเหรอไม่ใช่ไม่ใช่นี่เราเปิดไปแล้วนะครับอ่าทีนี้เราไปเล่นกันนะท่านผู้ชมนะกด play เลยนะครับนี่โอ้โหรูปแบบ interface <laughs> ยังกับเจ้าตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะผมขออนุญาตอ่าอ่า System Setting ก่อนนะ Control ตรงนี้ ปิด sound นี่ผมจะปิดเสียงไมโครโฟนก่อนนะเผื่อมีคนพูดไมค์นะครับ Enable Squad Voice นะครับปิดให้หมดเลยนะฮะ Voice Chat Volume เอาออกให้หมดก่อนนะครับผมไม่อยากได้ยินเสียง กด U เพื่อคุยนะอันนี้ ไป เป็น challenge นี่ว่าเรา custom match ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เชิญเพื่อนมาเล่นก็ได้นะครับ เฮ้ย มาเลยเว้ย Enter Ring ก่อนเลย มาเลยจ้า โอ้ด่านเฮฟพุ่งเฮฟวินเนี่ย นี่เลือกตัวก่อนนะครับคนดูเมื่อกี้เนี่ยเราเลือกไปแล้วเนาะ นี่เอาน้องคนนี้ไหม
轮到我出场啦！
น้องนี่ sniper warrior นี่มา
什么时候叫我都可以。
นี่ตั้งปืนครับคนดูเอาน้องตั้งปืนนี่ว่า
你的委托我收到了。
มา อยากเกิดก็เปิดเลย ระเบิดบึ้มบึ้มคลือคลือนะ นี่สวยจ้าสวยเลิศเชิดยิ่ง ไปเว้ยไปเว้ยโตกระโตกาโตกาโตกาโตชีโตถูโตปูสาม มาว่ะมาว่ะ เย้ ลุย โตรกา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 โตรชีโตยโตโตรปูสามตุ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  วู้ฮู้ หล่อเทเลท่อเลยครับพี่ไปลุยฮะ อุ้ยแต่ภาพสวยจัดคนดูนี่ผมรันได้ร้อยยี่สิบเฟรมเลยนะเนี่ยคนดู เฮ้ที่จริงมันเปิดได้มากมันควรเปิดได้มากกว่านั้นนะเฮ้ยมาละล่ำก่อนเลยดิ สวยเอาว่ะเอาว่ะโอ้โหเกมภาพใช้ได้อยู่นะคนดูผมพูดเลยเนี่ย แรมอยู่แรมอยู่ อันนี้เป็นทีมเดทนะท่านผู้ชมนะใครฆ่าถึงห้าสิบก่อนคนนั้นชนะนะครับ
乘风之势，速战速决。
ปั๊บ ลากหัวครับสวย ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โหโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
没什么难度。
สวยหัวแตกหัวแตก ของเก็บของ
我辜负了家族的希望。
ว้า เราตั้ง skill ยังไงวะกด H เพื่ออ๋อเปลี่ยนตัวได้โอเค เอาน้องคนไหนดี น้องคนนี้ละกันไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทรงเชงมันสิงจนช่อรักษาสูบซ่อแม่น้องออนิว กดอะไรใช่ใช่ skill
盾牌已激活，
ลักนี่กด Q หรือกด E
没什么难度嘛。
โอ้ปืนอย่างนี้แม่งมันตั้งตั้ง skill ยังไงวะ
这还称不上是挑战，
ตั้งไม่ได้นะคนดูนะนี่
枪还没有尽兴呢。
ล่ำไปก่อนแล้วกัน มาเว้ยมาเว้ยปืนนี่แหละพี่ชอบน้องเอ๋ย หล่อเลยกระเทยบอก ฝั่งนี้มีมานับสองตัว ลำเลยดิครับสวย สวยสวย โอ้โหเอาจัด ping แค่สี่สิบเจ็ดเองนะท่านผู้ชมนะตอนนั้นผมเล่นเซิร์ฟไหนว่า ping โคตรเยอะเซิร์ฟจีนเนี่ยผมดู ping เป็นร้อย ping เป็นร้อย ping เป็นร้อยล้านเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาดิ ลากหัวโนตึงนี่ครับ เฮ้ย Strinova อุ้ยเสียงแม่งแปลกๆละ
不上是挑战。
<laughs> กูว่าเสียง <laughs> เสียงแปลกๆนะคุณดู แบบแนวอนิเมะเลยนะนี่อนิเมะ TPS ยิงปืน
家族的希望。
สลับตัวมาแล้ว นี่ไอ้หนุ่มทรงเชงโอ้โห sniper warrior ด้วยเอาดิเอาดิปั๊บ นี่ไอ้หนุ่มทรงเชงครับมันสิงจุดท่อรักษาทรงซ่อไม่น้องออนิว โอ้โหโคตรแรงคนดู ว่าง เอาดิ กด control ไม่รอคนดู เออกด control ลบไปรอน่ะ ใจใจเธอบางเหมือนกระดาษไหว เอาจัด นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเอาดิเอาดิโอ้โหไอ้หนุ่มนี่แม่งก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้หนุ่มทรงชิงมันสิ่งจุดท่อรักษาทรงซ่อแม่น้องออนิว ไปจัดฟรีดาวผ่อนชิวๆกาจะปิดดิวโดนเก้งซิวไปสวยครับหัวแตก โอ้โหโคตรตึง ลากหัวคมเว้ย เอามาเอามาอุ้ย อุ้ยเอาดิเอาดิไอ้หนุ่มทรงชิงมันสิงจุดท่อรักษาทรงซ่อแม่น้องออนิว <laughs> แตกไปดิครับน้อง sniper sniper นี่แน่เป็นไงล่ะ <laughs> บ้ากะ เอ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ล่วงเลย <laughs> ไม่ต้องลงไม่ต้องลง โอ้โหอิ่มอิ่มบอกเลยโอ้อิ่มอิ่มบอกเลย โอ้อิ่มอิ่มบอกเลย แตกสองแตกสามเลยพี่มาลีแตกสี่แตกห้าแตกหกแตกเจ็ดแตกแปด นี่เนี่ยเป็นไงล่ะโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องจะจัด ไหนมีใครให้มากกว่านี้ไหม เย้ตึงจัดตึงจัดคนดูสวยครับ level up ครับ level สาม next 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 โอเค ไป อ่าต่อเลยดีกว่า ต่อเลยละกันคนดู ไปต่อไม่รอแล้วนะโตรกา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 โตรชีโตรโตโตรปูสาม นี่ ยี่สิบสามวิโอเค เอาว่ะเอาว่ะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มาเว้ย มา อ่าเอาไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มทรงชิงแม่งเอาเรื่องว่ะคนดูผมบอกเลย
任务开始了吗？交给我就好。
แล้วปรับ loadout เป็นเป็นอันนี้ได้เหรอวะเป็นเป็นดาบเป็นอะไรได้เหรอ เออเอาตัวนี้แหละคนดูนะไอ้หนุ่มทรงชิงผมว่าน่าจะ work สุดแล้วนะครับ ไป โคตรทีคนอันตรายไง มาเว้ยมาเว้ย วู้ฮู้มามาได้ตึงอยู่ได้ตึงอยู่ เอาเว้ยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม Strinova นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูอย่างตึงอ่ะวู้ฮู้ อุ้ยว้าล่วง